เนี่ย โอ้ยดึงกอหญ้ามันจะใหญ่ ถ้าไม่เอาออกมันจะใหญ่นะเนี่ย กอหญ้าใหญ่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่อะไรน้องลูกอย่าไปจับนะ ไม่ใช่เห็ดกินลูกเห็ดไตเบื่อ เห็ดไตเบื่อไป ไปเลยไปเลยไปโน่นโน่นโน่นไป
อะไร
ออกไปเลยข้างนอก ออกไปเลยค่ะ เห็ดไตเบื่อ
ได้หัว
มันเบื่อลูกมันเบื่อ
มันเบิดไปแล้ว
มันเบื่อตายแล้ว หนูหนูหนูหันหน้ามานี่ขอดาวให้ยายหน่อย ขอดาวหน่อยค่ะ เห็นไหมผู้เจ้าวะ พี่พลอยสวัสดีแบบสวยงามไอ้น้องเพชรน้องเพชรขอดาวยังไงลูก ดูวิธีขอเพชรน้องนะของน้องเพชรนะเอาขอดาวก่อน ขอดาว
ขอว่า
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่อุ๊บอุ๊บโอ้เหยียบตีนยายแล้ว เอาขอดาวให้ยายก่อน ขอดาวก่อนฮึดโอ้เหยียบเหยียบอีกอะ น้องเพชรขอก่อนขอดาวให้ยายก่อนลูก ไหนไหนจ้าก่อน ฮึดน้องเพชรอย่าขี้โกง ขอยายขอให้ดาว
ขอรอหน่อย
ขอดาวให้ยายแตนหน่อย
ขอแตนหน่อย
โอ้ยขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะ
น้องพี่พลอยขอบคุณค่ะพี่พลอยพี่พลอยยุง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 ว้าว เนี่ย
แผล
แผล
แผลเยอะเลย
อ๋อนั่นไง ป้าดกลางวันนะเนี่ย
แผลเยอะไหม
ยายตีเรียบร้อยแล้วอะ
แผลเยอะไหม
แผลเลือดไหม นั่นน่ะ เดี๋ยวยายเอายามาใส่ให้ลูกเนี่ย มันเห็นผิวขาวๆไงมันเลยมากัดหนู ทาแป้งด้วยอ่ะ ยายไปเอายาก่อนนะ ยายไปเอายาให้ก่อน ถึงแล้วเก่งจัง เก่งจังเลย โอ้ระวัง ถอยอีกถอยอีกถอยอีกโอ้ถอยอีกลูก แม่รถขวบเลย ไปทางนี้ค่ะ เอานี้เข้าดูเอาเข้าดูเอาเข้าไปเลยค่ะ เอาพลอยอยู่พลอยอยู่แน่เขาบอก เอ้พลอยอยู่แน่ ไปเลย พูดนะความสุข ถ้าเขาอยู่ผู้เดียวมันก็สิอีหยังสักอย่างอยู่แต่อันนี้มันมาคู่นึงมันก็เลยแบบเล่นนำกันได้สองคน ความสุขของเต้า เดี๋ยวยายไปเอายาให้ก่อนนะ แป๊บนึงนะคะ เจ้าเบิ่งขาข่อยเด้อ ข่อยไปเอายามาทายุงแป๊บเดียว มาเอายาใส่ยา ใส่ยาให้ลูก แต่อีพี่พลอยอ่ะ พี่พลอยมาเอายา ยาใส่แขนก่อนลูกมา เร็วๆ ยายใส่ยาให้ โอ้ <laughs>